หมูนี่คือหมูบ้านนอกเด้ ผู้เฒ่าส่งมาแต่บ้านนอก บอกเลยว่ารสชาติแตกต่างกันลิบลับ หอมเนื้อหมู ใส่ทุกอย่างครับผม ทั้งตับทั้งไส้ ตับเด้อ มากับผมอยู่กับโอ๋กินแซ่บกินนัวคือเก่าครับผม มื้อนี้กับกล่องของน้อยคือเก่าครับผม กินมันกล่องนี้ก็พอแล้ว กับลาบหมูครับผมมื้อนี้ ลาบหมูแต่เป็นลาบคั่วเด้อ ลาบหมูนอน ที่เด็ดครับผม บักพริกคือเก่าล่ะ สุดยอด สมอยาก ผักแพว ลาบสด แล้วก็ใส่เลือดคั่วเอา คั่วใส่กระเทียมเจียวเนาะ สุดยอด หมูนี่คือหมูบ้านนอกเด้ ผู้เฒ่าส่งมาแต่บ้านนอก บอกเลยว่ารสชาติแตกต่างกันลิบลับ หอมเนื้อหมู ใส่ทุกอย่างครับผม ทั้งตับทั้งไส้ ตับเด้อ เลยมักซีดซาดครับ กระเทียม มากินกับเด้อ บอกเลยว่าเข้าท่าเด้อสูตรนี้เด้อ พริกหินขึ้นจมูกเด้อ โอ้ หนัง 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 ที่เด็ดเด่นขาดบ่ได้หนัง แซ่บ ลงครับพี่น้อง